นี่นะครับ เราจะมาเก็บเห็ดกันเด้อ มาเก็บเห็ดกันเด้อ โอ้ย นี่อยู่โกดังป้ายผมเลยนะ นึกว่าจะไม่มีละ นี่ นี่ โอ้ย กำลังสวยเลยนะครับนี่ ดอกอย่างสวยเลย โอ้ ดู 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 โอ้โห พี่บอกแล้วว่ามันต้องมี มันร้อน
มันเคยมี มันก็ต้องมีใช่ไหม
สองดอกคือดอกนี้กับดอกนั้นเลยชาญ โอ้โห นี่นะครับ ไหนอีกดอกหนึ่ง ดอกเล็กก็เอา เอามาหน่อย เอามาหน่อย ไอ้เหี้ย <laughs> กูว่าแล้วมันร้อนๆ เดี๋ยวแกง ฮะ กี่ดอก เอาดอกนี้มาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแกงมากิน โอ้โห นี่กำลังอร่อยเลยนะครับ มาแล้ว